คุณเชื่อในความฝันไหมคะ มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าความฝันเป็นแค่ภาพหลอนของสมอง แต่สำหรับคนโบราณ หรือแม้แต่ผู้รู้ในหลายสาขาวิชา ความฝันคือภาพที่จิตใต้สำนึกใช้สื่อสาร บางฝันคือลางเตือนภัย บางฝันคือการเปิดประตูโชคลาภ คืนนี้ ฉันจะพาคุณฟังการทำนายฝันอย่างละเอียด ลึกถึงชั้นจิตใจ อารมณ์ และพลังงานรอบตัว ลองนอนหลับตาแล้วนึกถึงความฝันล่าสุดของคุณสิคะ
ทำนายฝัน ฝันเห็นคนเหาะได้ การฝันเห็นคนเหาะหรือบินได้ มักเป็นความฝันที่สื่อถึงพลังงานเชิงบวก การหลุดพ้นจากข้อจำกัด และความทะเยอทะยานที่สูงส่งค่ะ โดยความหมายหลักๆที่เป็นไปได้มีดังนี้ ความหมายโดยรวม ความฝันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการได้ อิสรภาพ และความรู้สึกว่าคุณกำลัง ก้าวข้ามข้อจำกัด หรือปัญหาที่เคยกีดขวางคุณไว้ได้สำเร็จ ด้านการงาน และการเงิน การงาน เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ หรือการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และโดดเด่นเหนือคนอื่นๆ อาจได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญ การเงิน การเงินจะคล่องตัว และมั่นคงขึ้น หากมีหนี้สิน อาจจะหาทางจัดการ และปลดภาระได้สำเร็จ ด้านความรักคนโสด คุณจะรู้สึกมีเสน่ห์ และมั่นใจในตัวเองสูง ทำให้ดึงดูดคนที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต อาจเป็นความรักที่มาพร้อมกับการยกระดับสถานะ หรือชีวิตที่ดีขึ้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะก้าวหน้าไปอีกขั้น อาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือการเดินทางที่ทำให้ความรักเบ่งบานมากขึ้น ข้อควรระวัง แม้ความฝันนี้จะดี แต่การเหาะหรือบินก็อาจหมายถึงการที่คุณกำลัง คาดหวัง หรือฝันสูงเกินไป จนอาจทำให้มองข้ามความเป็นจริงรอบตัวไปได้ ควรตั้งอยู่บนความไม่ประมาท และมีการวางแผนที่ดีควบคู่กันไปค่ะ
จบลงแล้วนะคะสำหรับการทำนายฝันในคืนนี้ จำไว้นะคะ ความฝันไม่ใช่แค่เรื่องไร้สาระยามหลับ แต่เป็นกระจกสะท้อนจิตใต้สำนึก เป็นคำเตือนจากธรรมชาติ หรือบางครั้งก็เป็นเสียงเรียกจากโชคชะตา ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่ ความฝันก็บอกอะไรบางอย่างกับเราเสมอ คุณล่ะ ฝันเห็นอะไรในคืนนี้